สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะลุงชิ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกผู้ชมสวัสดีครับพี่ดูด
น
วันนี้นะครับเรามาจังหวัดลพบุรีอีกแล้วครับมาที่ลพบุรีกันพี่นุช
ค่ะ
ถ้ามือขวาของลุงชินเป็นวังนารายณ์
ค่ะ
มือซ้ายเป็นศาลพระการนี่นี่นี่ให้ไปจังหวัดลพบุรีเลือกเอาจะไปที่ไหนเลือกเอาจะไปที่ไหนเออ
ค่ะ โอ้โหนุชนุชเลือกสองที่เลย
เลือกยังไงสองที่
เพราะว่าดีทั้งสองที่ไงคะ
โอ้โหต้องไป
มีแต่ของดีลพบุรีอะ
ต้องไปทั้งสองที่เลย
ไปทั้งสองที่เลย
อ่าแล้วถามอีก
จ้า
อะไร ขึ้นหน้าขึ้นตาที่จังหวัดลพบุรี
ขึ้นหน้าขึ้นตาลพบุรีโอ้โหง่ายนิดเดียว
อ่า อะไรอะไรอะไร
สิวกับฝ้า
เฮ้ยเอาจริงๆดิเอาจริงๆอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆแล้ว
อ่า
ดินสอพอง
ดินสอพอง
ใช่
ดินสอพองเขาไว้ทำอะไรอ่ะขึ้นหน้าขึ้นตาเขาไว้ทำอะไร
มี ใช่ เอาไว้บำรุงผิวหน้าตั้งแต่โบราณมาแล้วนะ
สมัยพระนารายณ์นู่นเลยเหรอ่โอ้โห
ใช สมัยพระนารายณ์เลยนะลุงชิน
แล้วมันเป็นยังไงดินสอพอง
นี่ไงนี่ไงนุชให้ดูนี่เป็นอย่างนี้ดินสอพองนี่นะคะเป็นนี่มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก พกพา
อย่างเงี้ยเหรอเรียกดินสอ่พอง
ใช ใช่ดินสอพองลุงชิน
โอ้โห นี่ดินสอพองมันต้องอย่างนี้
ทำไมดินสอพองลุงชินใหญ่อย่างนั้นนะ
อ๋อก็นี่ดินสอพองไง
แล้วโอ้โหจะพกไปไหนอะไรยังไงไม่ใช่แล้วลุงชินผิดแล้ว
ใช่เนี่ยดินสอพองอันเนี้ยไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยของนุชอะถูก
งั้นเอาอย่างนี้
เอายังไง
จะได้รู้ว่าอันไหนคือดินสอพองจริงๆ
อ่า
ไปถามป้าน้อย
ไปถามป้าน้อย
เป็นกูรูเป็นผู้รู้อยู่บ้านหินสองก้อนตำบลทะเลชุบศรจังหวัดลพบุรี
อ๋อ ค่ะ โอ้โห ป้าน้อยรู้เลยนะ
ป้าน้อยรู้เรื่องดินสอพองฮะ
แล้วถ้านุชถูกอ่ะถ้านุชตอบถูกอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวให้ลิง
ลิงอะไร
ลิงจักจักอะไรจ๊ะก็รักจริงๆไง <laughs> อุ้ย
เอ้ยไม่เอาอ่ะ เอาลิงไม่จัก
ทำไมอ่ะลิงไม่จักอะไรอ่ะ
จะได้รักไม่จริง
โอ้ยรักไม่จริงโอ้ยงั้น
ใช่ อืม
เราไปหาป้าน้อยกันดีกว่านะ
หาป้าน้อยเลย
จะได้รู้เรื่องดินสอพองกันก่อน
เออพาท่านผู้ชมไปเลยดีกว่า
แล้วเดี๋ยวจะได้ให้ลิงเดี๋ยวให้ลิงเดี๋ยวให้ลิงนะ ท่านผู้ชมครับ ดินสอพองมีเองเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่ที่ดีที่สุดนั้นก็อยู่ที่แหล่งบ้านหินสองก้อน ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนี่แหละครับ <laughs> ขุดไม่ลึกครับ นี่สีขาวๆนี่ยังไงล่ะครับดินสอพอง สาเหตุที่เรียกดินสอพองก็เพราะว่า หากเราบีบน้ำมะนาวใส่ไปในดินสอพอง ซึ่งน้ำมะนาวนั้นมีฤทธิ์เป็นกรด จะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ในดินสอพอง ทำให้เกิดฟองฟูขึ้น ทำให้ดูเหมือนดินนั้นพองตัว จึงเรียกกันว่าดินสอพอง ดินสอพองเมื่อขุดขึ้นมาจะต้องนำไปผ่านกระบวนการกรองแยกกรวด เศษผง เศษหญ้าแห้ง ตลอดจนสิ่งเจือปนออกเสียก่อน นำดินสอพองผสมน้ำมาใส่บ่อซีเมนต์ที่เตรียมไว้ ปล่อยให้ตกตะกอน สูบน้ำทิ้ง แล้วรอให้หมาด
ใช้ทาหน้าเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยเหรอ
ใช่ เวลาหนูออกแดดร้อนๆช่วงเย็นๆน่ะ
เออทำไง
มันจะกันฝ้า หนูก็จะป้ายเลย
โอ้โฮ
เนี่ยค่ะ
อย่างงี้เลยเหรอ เหมือนเล่นสงกรานต์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แต่
มันก็จะไม่เป็นฝ้า
รักษาหน้า
ค่ะ
โอ้โฮ
เนี่ย หนูก็จะป้ายอย่างเงี้ย
นี่ดูดูหน้าป้าน้อยยังใสเป๊ะเลย ใสปิ๊ง
เนี่ยค่ะ
อ๋อ อย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างงี้เลย เวลาออกแดดช่วงเย็นน่ะค่ะ เพราะมันร้อนน่ะ
เออ จะไม่เป็นฝ้า
ใช่ค่ะ จะกันฝ้าได้ตัวเนี้ย
อืม นี่เคล็ดลับ ง่ายๆ มีประโยชน์มากเนาะป้าน้อยเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วก็ปิดแมสอีก
ค่ะ
หือ <chuckles> เท่ากับเหมือนบำรุงหน้านะ
ค่ะ
เหมือนมาร์กหน้า
มาร์กหน้า อืม เหมือนมาร์กหน้าเลย
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์
อืม ใช่ใช่ลุงชิน
ไอ้นี่มันใช่โอสถพระนารายณ์ขนาดหนึ่งวะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่โอสถพระนารายณ์ขนาดหนึ่ง ป้าน้อย แล้วถ้านุชนุชเอาอันเนี้ย มาบีบมะนาว แล้วมาทาได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะโอ้
ค่ะ ตัวดินสอพองจะไม่แพ้ ตัวที่แพ้คือตัวสมุนไพรที่ใส่ในดินสอพองลงไป
อ๋อ ดินสอพองยังไงไม่มีคำว่าแพ้ มีแต่คุณประโยชน์
ไม่มี ค่ะ
อืม
อย่างสมมุติเราจะผสมขมิ้นที่จะทาหน้า
ดีแล้ว
เงี้ย
ค่ะ
ตัวขมิ้นน่ะมันจะมีน้ำ ต้องเอาไปสตุอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ถึงโรงงานเขาจะอบมาให้เรา แต่น้ำในขมิ้นยังมีอยู่อะค่ะ
ค่ะ ยังมีอยู่
สตุมันคืออะไรครับป้าน้อย
ต้องใช้ความร้อน
อืม
สองร้อย องศาอะค่ะ เชื้อในดินถึงจะตายค่ะ
สตุคือการใช้ความร้อนสองร้อยองศา
ค่ะ
ให้ฆ่าเชื้อโรคอยู่ที่อยู่ในดิน
อ๋
ใช่ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้หม้อดินในการทำสตุแล้วเดี๋ยวนี้ยังใช้อยู่ไหมครับ
อ
เอ่อ ถ้าอย่างชุมชนเนี่ย ส ส่วนมากจะไม่ใช้แล้วค่ะตอนเนี้ย
ไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
ไม่ใช้หม้อดิน
ค่ะ
แล้วเอาภาชนะอะไรใส่แล้วทำสตุครับ
เอ่อ จะมีเป็นถังสแตนเลสอะค่ะ
อ๋อ ถังสแตนเลส
โอ้โหแบบใหม่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ดีเลยอะสิคะ
ค่ะ
สะอาดปลอดภัย
อืมสะอาดปลอดภัย
ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าวิวัฒนาการดีขึ้น
อืม
ค่ะ
พัฒนาไงคะ พัฒนาเนาะ อือหือ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากดินสอพองใกล้แห้ง ป้าน้อยก็จะนำดินสอพองที่ได้มาทำเป็นก้อน โดยมีน้ำหนักก้อนละ ห้า กิโลกรัมโดยประมาณนะครับ แล้วจึงนำไปตากให้แห้งด้วยแสงอาทิตย์ เมื่อแห้งก็นำดินสอพองไปใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้
พี่นุช
หือ
ตกลงเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเนี่ยไอ้สองอย่างเนี่ยมันคือดินสอพอง
ดินสอพอง ใช่หมดเลย
อย่างนี้ก็ดินสอพอง
ใช่แล้ว
อย่างนี้ก็คือดินสอพอง
ดินสอพอง
แหม
นี่
ลุงชินนะนะเข้าใจผิดซะตั้งนาน
อ่า
นี่ถ้าไม่ได้มาที่บ้านหินสองก้อนเนี่ยนะไม่รู้หรอกนะก็เข้าใจว่าไอ้อย่างเนี้ย
คือดินสอพอง
แล้วอย่างเนี้ยไม่ใช่ดินสอพอง
ไม่ได้ดินสอพองอีก ลุงชินเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้
ตกลงอันนั้นดินสอพอง
เออ ดินสอพอง
อันนี้ดินสอพอง
ใช่เลย
แล้วอันเนี้ยดินสอพองหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าวไม่ได้เอาดินสอพองนะเอาเหรอ <laughs>
นี่หน้าคนค่ะอืม
คนลพบุรีเราเหมือนกับโชคดีมี มีสมบัติอยู่ในแผ่นดินนะ ก็คือดินสอพอง จากวัดพระบาทน้ำพุไปสัก น่าจะสิบนาทีนะก็จะถึงแหล่งดินสอพอง หลวงพ่อเคยไปมาหลายครั้งเหมือนกัน แล้วก็เคย ไป เหมือนทำสารคดีมาเมื่อหลายปีแล้ว ให้ญาติโยมได้รู้จักดินสอพองมาแล้ว แต่วันนี้ก็ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องดินสอพองอีกแต่ว่า ก็อยากพูดให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เพราะดินสอพองนั้นเป็นของคู่บ้านคู่เมือง ญาติโยมคนลพบุรีจะท่องได้นะคำขวัญ จังหวัดลพบุรี วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมือง ปรางสามยอดหรือเรื่องเมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ คนลพบุรีท่องได้กันเด็กๆก็ท่องได้ ศาลพระการคู่เมือง วังนารายณ์คู่บ้าน แต่ที่มีเข้าไปก็คือ เมืองแห่งดินสอพองอยู่ที่ลพบุรีญาติโยม ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ เล่าให้หลวงพ่อฟังว่าลพบุรีมีดินสอพองที่ดีที่สุด หลวงพ่อก็ ฟังเอาไว้นะ แต่ใครจะพิสูจน์ก็ต้องลองไปพิสูจน์กันดูว่าดีที่สุดจริงหรือไม่ หลวงพ่ออยากจะพูดถึงเรื่องดินสอพองที่ลพบุรี หลวงพ่อเคยมีความคิดเอาดินสอพองเนี่ยมาทำแป้ง ดีๆนะให้ลูกให้หลานได้ เอาไปใช้ทากัน ซึ่งคนลพบุรีเอง หรือคนที่ทำดินสอพองเองเขาก็ใช้นะ ใช้ดินสอพองมาทำเป็นเครื่องสำอางเครื่องประทินผิว ซึ่งไอ้ดินสอพองเนี่ยมีคุณสมบัติ พิเศษ แต่หลวงพ่อก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมต้องชื่อดินสอพอง ไอ้ตัวดินสอคำแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่แต่ไอ้พองคำหลังเนี่ยทำไมมันถึง เป็นคำว่าพอง ดินสอพอง ก็แปลว่ามันต้องมีการพองตัวแน่ๆถึงได้ชื่อว่าดินสอพอง
ท่านผู้ชมครับดินสอพองนั้นมีประโยชน์นำมาใช้ได้หลายอย่างหลายประเภท ดินสอพองสามารถนำมาทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางได้ ดินสอพองสามารถนำมาทำเป็นส่วนประกอบของยาแผนไทย ที่เรียกว่ายาตำรับโอสถพระนารายณ์ ดินสอพองสามารถนำมาพอกไข่เป็ดให้เป็นไข่เค็มดินสอพองก็ยังได้ครับ ดินสอพองสามารถนำมาใช้ในการก่อสร้างงานเฟอร์นิเจอร์ได้อีกด้วย
ป้าน้อยครับ ไอ้เรื่องดินสอพองอ่ะผมก็พอรู้แหละว่ามันมาอย่างไรเกิดยังไงทำยังไง แต่ผมอยากรู้ตอนเนี้ย ดินสอพองอ่ะ อุ้ยยังเป็นที่นิยมขายดิบขายดีเหมือนสมัยก่อนไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะ ตั้งแต่ภาครัฐอะค่ะ ไม่อนุญาตให้เล่นดินสอพอง ทั้งหมู่บ้านก็เลยเงียบเหงามากอะค่ะ
อ๋อเนื่องจากมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ ดินสอพองเนี่ยในช่วงสงกรานต์เนี่ยขายไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วเราขายไม่ได้เนี่ยแล้วดินสอพองที่เรา เตรียมไว้เนี่ยเราจะทำยังไงล่ะครับ
ก็ ต้อง ปล่อยไว้อย่างงี้อะค่ะ
ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน
โอ้โฮ
ค่ะ
น่าสงสาร
ปกติอะ
อืม
ช่วงที่ไม่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ดินสอพองเนี่ยเราขายกันได้แค่ไหนครับ
ขายได้เยอะอะค่ะ ทั้งหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เดือนหนึ่งเป็นร้อย ๆ กว่าตันน่ะค่ะ
โอ้โ
ฮะ
ที่ออกมาอะค่ะ
ฮ
ที่ตำบลทะเลชุบศร
ใช่ค่ะ
หมู่บ้านหินสองก้อนบ่อดินสอพองเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ขายได้กันเป็น หลักหลายๆตันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อื้อฮื
โอ้
อ
งั้นตันละเท่าไหร่ครับตอนนั้นขายตันละเท่าไหร่
เอ่อ ตอนนั้นถ้าเป็นดินตุ่มที่เล่นช่วงสงกรานต์จะอยู่ที่ตันละ สองพันห้า
อ
ถ้า
สองพันห้าร้อยบาทต่อหนึ่ง
ืม
ใช่
ตัน
อื้อฮือ
ใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมมันถูกจังเลยขนาดขายได้ดีๆอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วพอตอนนี้พอตอนนี้ขายได้กี่ตันแล้วครับปีนี้
ยังไม่ได้สักตันเลยอะค่ะ
ยังไม่ได้สักตันหนึ่งเลย
โอ้โฮ สงสารป้าน้อย
โอ้ยแย่ทีแล้วทีนี้
เออ
เราเราก็เปลี่ยนวิธีการใหม่
ค่ะ
หาอาชีพอะไรมาเสริมแล้วครับ
ทางชุมชนส่วนมากไม่มีอาชีพเสริมอะค่ะ
เอาไข่เค็มล่ะไข่เค็มที่เราเคยทำกันนะ
มีแค่ ไข่เค็มเขาก็ไม่มีตลาดรองรับเราอะค่ะ
อ๋อ
แล้วอะไรที่เอาไปทำให้ความร้อนเรียกว่าอะไรนะป้าน้อยสตุหรืออะไรนะ แล้วทำแป้งทาหน้าผสมขมิ้นน่ะขายได้ไหม
โรงงานก็ ไม่ได้ค่ะ โรงงานปิดอะค่ะ
เอ้าโรงงานปิดทำไมอ่ะ
ค่ะ เพราะการระบาดของโควิดอะค่ะ
คนงานติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
อืม
แล้วทีนี้ ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่า พ้นระยะนี้ไปแล้วพ้นระยะที่การติดเชื้อไปแล้วหมดไปแล้ว เราจะตั้งหลักยังไงกันดีล่ะป้าน้อย
ก็ต้องนับหนึ่งใหม่อะค่ะ
เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยโอ้ย
ค่ะ
พี่ครับปกติเนี่ย ถักแหถักอวนอย่างเงี้ย เป็นอาชีพประจำเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมครับ
จริงๆคือทำดินสอพอง
ครับผม
ทำดินสอพองอ๋อ
ครับ พอเสร็จจากดินสอพองมาแล้วก็มานั่งถากแหพวกอะไรนะครับ
พี่ อันหนึ่งอย่างเงี้ยที่พี่ทำเนี่ย ไอแหนี่เขาเรียกปากใช่ไหม
ปากเป็นผืนปากก็ได้ผืน
เออ กี่วันครับพี่กว่าจะเสร็จปากหนึ่ง
อย่างอย่างน้อยๆก็ห้าหกเดือนนะครับ
ฮะ
ห้าหกเดือนครับ
แล้วขายได้เท่าไหร่ครับ
ก็ผืนละสองพันพันกว่าบาทนะ
ราคาเท่าไหร่พี่ คือราคาพันกว่าบาท
ครับ
ทำห้าเดือน
ครับ
โอ้ยพี่มันไม่แย่แล้วเนี่ย
ก็เป็น ยามว่างที่เราจากทำดินสอพองแล้วครับ
แล้วตอนนี้ดินสอพองเราอ่ะทำได้ไหมครับ
ก็พอได้มั่งนิดหน่อยครับ
ได้มานิดหน่อยโอ้ย
ครับ
สงกรานต์มีคนมาซื้อไหมพี่
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ครับ
แต่เนื่องจากว่าวันนี้ที่เอาเรื่องนี้มาพูดก็เพราะหนึ่งก็คือมันเป็นประโยชน์ แต่สองก็คือเห็นใจฮะเห็นใจคนที่เขา ขายดินสอพองทำดินสอพอง ก็อยากให้เขาได้ เรียกว่า ลืมตาอ้าปากได้บ้างเพราะตอนนี้ขายไม่ได้กันเลย ทั้งดินสอพองทั้งไข่เค็มนะ นะหลวงพ่อก็ อีกสักครู่หนึ่งก็คงจะให้ เด็กๆวิ่งไป นะไปช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ซื้อมาไว้แจกญาติโยมวันสงกรานต์ ช่วงสงกรานต์นะหลวงพ่อก็จะเอาไปเป็น ของแจกของฝากให้ญาติโยมได้เอาไปใช้กันดู หลวงพ่อ รับรองได้ว่า ดินสอพองเนี่ยเป็นของดีของลพบุรี ดินสอพองเอาไปใช้ทำอะไรได้มากมายหลายอย่าง คนบางคนที่ผิวเขางดงามก็เพราะดินสอพองทาทุกวันญาติโยมญาติโยม ก่อนนอนก็เอา ดินสอพองเนี่ยนะที่ทำเป็นเม็ดๆนี่แหละนะ มาบี้บดกับน้ำ ปะหน้าไปบางคนก็ทา สุดท้ายนี้ก็ขอ เป็นกำลังใจนะให้ ลูกหลานที่ ทำเรื่องดินสอพอง ครอบครัว ที่ผลิตดินสอพองขายแต่ขายไม่ได้ก็ขอให้มีกำลังใจ เดี๋ยวก็ ฟื้นฟูดีขึ้นมา มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันถูกสะดุดด้วยโควิดนี่เอง โควิดยังไม่หมดโควิดยังระบาด เราก็หมดโอกาสเล่นสงกรานต์กัน นะคือเล่นในที่นี้หมายถึงเล่นแบบสนุกสนาน สาดน้ำกัน แต่ก็ไม่เป็นไรญาติโยมทุกคนก็ต้อง ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ นะพวกเราช่วยกันป้องกันช่วยกันควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดหรือโอไมครอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และหลวงพ่อก็ฝากกำลังใจมาให้ พวกเรา นะ ชาวดินสอพองลพบุรีทั้งหลาย นะ หลวงพ่อก็ สัญญาเล็กๆว่าเดี๋ยวจะไป อุดหนุนนะ พวกเรา เอาดินสอพองมา ใช้ประโยชน์นะที่วัดพระน้ำพุได้
อย่างสมมุติอย่างเงี้ย หนูไม่ได้ใช้จ่ายคนเดียวนะ
ค่ะ
คนที่แย่กว่าหนูก็มี หนูก็จะให้ส่วนเนี้ยเขาไปใช้จ่ายค่ะ
อืม อืม
ป้าน้อยต้องรับผิดชอบอะไรบ้างอะตอนเนี้ย
เยอะค่ะ
เหรอ
อย่างสมมุติ
คุณแม่เห็นแล้วมีคุณแม่ด้วย แล้วก็มีใครอีกครับป้าน้อย
ก็ อย่างชาวบ้านเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่เขาไม่มีเงี้ย
อืม
อ๋อเพื่อนบ้าน
หนูก็จะแบ่งปันอันนี้ให้
โอ้โฮ ป้าน้อย
โอ้เอาเลยเอาเลยครับ
บางครั้งเรา
เอาเลยเอาเลย
สิ่งที่หลวงพ่อนำมาฝากป้าน้อยป้าน้อยจะนำไปแบ่งปันให้กับเอ่อเพื่อนบ้าน
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้ เขาเขายิ่งกว่าเราใช่ไหมป้าน้อย
ใช่ค่ะ เขายิ่งกว่าเราอะค่ะ
เขายิ่งกว่าเราอีก
พูดปุ๊บมันตันเลยใช่ไหมป้าน้อย
เขาป้าน้อยยังมี
อืม
ที่ดิน ยังมีครอบครัวที่สมบูรณ์
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยที่ดินก็ไม่มีไปรับจ้างอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้เนี่ยทำดินสอพองแต่ที่ดินไม่มีใช้แรงงานอย่างเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ถ้าใครช่วยได้ต้องช่วยนะครับถ้าใครช่วยได้มาช่วยด้วย
อืมสงสารป้าน้อย
นะศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองบ้านหินสองก้อนตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยป้าน้อย
ค่ะ
นะทำเพื่อสังคมมาเยอะแล้วตอนนี้ขอเถอะ
ตลอดชีวิตเลยเนี่ยป้าน้อยอืม
ให้สังคมมาช่วยบ้านหินสองก้อนของเราด้วย
สู้ๆนะป้าน้อยนะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วคิดถึงหลวงพ่อไหม
คิดถึงค่ะ
เหรอหลวงพ่อบอกเคยมาเยี่ยมตั้งหลายหน
เคยมาหลวงพ่อบอก
ค่ะ
เออหลวงพ่อบอกเคยมาเยี่ยมป้าน้อยรู้จักฉันรู้จักป้าน้อยโธ่
เนี่ย คิดถึงเลยฝากของมาหน่อยไหม
ค่ะ
ห่างจากวัดไม่กี่นาทีเองเนี่ยนะ
สู้ๆ ใช่
สิบนาทีถึงไหมไม่ถึงนะจากวัดพระบาทน้ำพุ
อย่าเครียดนะป้าน้อยนะ แต่สรุปแล้วเนี่ย เป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองอีก
ค่ะ
อื้อหือ รักษาน้ำใจป้าน้อยเลย
คือเขาหาเช้ากินค่ำอะค่ะ เขาไม่มี บางครั้งเขามาขอเรา เราก็ไม่มี แต่เราก็ต้องแบ่งให้
เออก็ต้องให้ เพราะเรามีมากกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห เนี่ยเป็นคำสอนของหลวงพ่อเลย
ทั้งงานศพงานอะไรเนี่ยค่ะ
คนมีมากแบ่งปันคนมีน้อย
อย่างงานศพเนี่ย
อืม
ไม่มีเงินจัด หนูก็เรี่ยไรในหมู่บ้าน
โอ้โห
แล้วก็เงินส่วนตัวของเราที่พอเก็บไว้มั่ง
ไปช่วย
ใช่ค่ะ
เอาป้าน้อยเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองแล้วเป็นอบต.เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเหรอ
หนูเป็นผู้ช่วยค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยโอ้
ค่ะ
โอ
ถึงว่าเป็นห่วงเป็นใยดูแล
้ อืม
ค่ะ
ตัวเองก็ลำบากแล้วเนี่ยโต๊ะเก้าอี้ที่ใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตอนนี้ขี้ฝุ่นจับยกไปวางข้างนอกหมดแล้ว
อื้อหือใช่เนี่ย ก็ตอนนั้นมานะ ยังมีเก้าอี้จัดเรียนไว้เนี่ย ให้คนมาเรียนรู้
ค่ะ
แหมไม่ต้องไปโทษใครหรอกเนาะมันเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
อืมใช่
ใช่ค่ะ
สู้ๆเท่านั้นน่ะป้าน้อย
โรคภัยไข้เจ็บมันมาเราก็ต้องป้องกันเป็นยังไงครับท่านผู้ชมได้ความรู้ไปพอสมควรแล้วครับสำหรับศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองบ้านหินสองก้อนตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อยนะครับหรือป้าน้อยของเรานี่แหละแล้ววันนี้เนี่ยพี่นุชเป็นไงประโยชน์ดินสอพองมี
โอ้โฮ มีมากมายเลยลุงชิน
เยอะแยะ
เยอะแยะ
อีกหนึ่ง
อีกสิ่งของที่มีคุณค่าและมีประโยชน์มาก
สิ่งของ เราต้องเอาตั้งไว้นี่เลยบนโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่แล้วเออ
นะเป็นเครื่องสำอางประเภทหนึ่งถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ นั่นน่ะสิลุงชิน โอ้โฮ
แล้วพี่นุชจะใช้ไหม
ใช้สิ
ใช้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมสำห่รับท่านที่สนใจเรื่องดินสอพองนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ป้าน้อยเบอร์โทรศัพท์อะไรครับป้าน้อย
ใช
ศูนย์แปดหก ศูนย์หนึ่งสาม หกสี่สองแปดค่ะ
โอ้โหนี่นี่ตามที่เราให้ไว้ในรายการนี่เลยนะครับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาเวลาหมดแล้วต้องขอลาและก็จากท่านผู้ชมไปเพียง แค่นี้ก่อนแล้วสัปดาห์หน้ามาพบกันอีกที
แค่นี้ก่อนค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นไงพี่นุช
สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่
อ่า
วันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ